สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ยายสำราญย่านผัวนะคะ อยู่ที่ทุ่งนาค่ะ อยู่ที่บ่อปลาค่ะ เพิ่งเดินทางมาถึงค่ะวันนี้ เราจะนอนบ่อใหญ่พอสมควรนะคะวันนี้ คือบ่อนี้ค่ะ ทีมงานกำลังขนข้าวขนของขนเครื่องสูบน้ำสายยางมาที่จะติดตั้งเครื่องนะคะ พามาดูบ่อปลาค่ะ เรามาถึงบ่อปลาก็ตะวันลับฟ้าแล้วค่ะ ค่ำแล้วนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะทำภารกิจช่วงเช้าเสร็จก็โน่นนี่นั่นค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่งเดินทางมาถึงบ่อใหญ่พอสมควรค่ะ บ่อใหญ่พอสมควรนะคะทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะ บ่อนี้ เราจะทำงานคืนนี้เย็นนี้ค่ะทุกคนค่ะ ทีมงานคนตมของเรา โดยยายหน่อยสำราญเนี่ยแหละ <laughs> โน่นค่ะ กำลังเตรียมตัวเนาะ หน้าที่ของเราก็คือหาฟืนนึ่งข้าวค่ะ เราจะหาฟืนนึ่งข้าวให้เด็กๆก่อน <laughs> ค่อยว่ากัน ก็คลิปนี้ก็แค่มาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ว่าอยู่ที่ทุ่งนา ถึงบ่อปลาแล้ว แล้วก็จะนอนเฝ้าบ่อทั้งคืน พรุ่งนี้เช้าก็ทำงานตามปกติหน้าที่ของเราค่ะ แต่ตอนนี้ไปหาฟืนนึ่งข้าวก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คลิปอาจจะสั้นไปค่ะ เดี๋ยวจะมืดกว่านี้อีก เดี๋ยวเราจะไม่มองไม่เห็นเนาะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ